กิจกรรมใหม่หมากดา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  กิจกรรมใหม่นะครับหมากกระดานล่าของรางวัลสุด rare ทางด้านของไอเทมแหวนใหม่นะครับเปิดถุงล่าทางด้านของแหวนทางด้านของพญาหงแสงประกายนะครับเพื่อทำเป็นแหวนม้าล้านปีวงใหม่ของเกมแหวนม้าสีรุ้งนะครับบอกเลยว่า buff ได้โหด buff ได้ดีมากๆครั้งนี้เนี่ยมาพร้อมกับของรางวัลเพิ่มเติมเป็นที่อัพ artifact เลื่อนขั้นหอแก้วประกายแสงสีรุ้งนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง Let's go ครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนะครับกับกิจกรรมใหม่นะครับกิจกรรมหมากกระดานแบบเดินหมากลูกเต๋านะครับอันนี้เนี่ยทุกคนน่าจะเคยคุ้นชินเนาะเพราะว่ามันเป็นรูปแบบการหาแหวนอาแหวน อามังกรผีเสื้อปีศาจนะครับแต่รอบนี้เนี่ยมันจะเป็นมาในแหวนของ support นะครับโอเคจารย์น่าจะไปดูของพวก top เซิร์ฟเขาน่าจะมีกันหมดทุกคนนะ อ่าคนที่ใส่น่าจะเซียนต้าหลิวป่าวะ ไม่ใช่เซียนต้าหลิวใส่นี่หว่า อ่าเขาเอาให้ใครใส่ไว้อ่ะอืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวหาดูแป๊บนึงนะครับมันเป็นแหวนวงใหม่ล่าสุด นะครับ มันจะใส่ไว้กับหลงหลงไม่ก็ออสการ์ เอส พี อ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีใครใส่เอาไว้บ้างนะครับ อ่าเจอแล้วครับแหวนวงนี้ครับ แหวนวงนี้เนี่ย stack buff damage สุดท้ายสูงขึ้นแบบโหดมากๆนะครับเป็นแหวนที่โคตรของโคตรคำว่าโหดอ่ะเวลาทำเป็นแหวนแบบล้านปีแล้วนะครับ stack ความเสียหายสุดท้ายจะเพิ่มขึ้นเก็บได้สูงสุดห้าสิบชั้นนะครับชั้นละ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยิ่งเปอร์เซ็นต์ชั้นสูงขึ้นเนี่ยการเก็บยิ่งเพิ่มมากขึ้นต่อแต่ละชั้นแต่ละ stack รวมถึงเก็บได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับบอกเลยว่าความเสียหายสุดท้ายเนี่ยเพิ่มแบบปังๆพังๆอย่างแน่นอนนะตัวนี้เป็นของดีมากงั้นเดี๋ยวเราไปลองดูครับอันนี้เนี่ยมันใช้เพชรค่อนข้างไม่ได้เยอะแต่มันจะใช้ หลายๆอย่างครับคือเราเนี่ยสามารถทำ quest ประจำวันนะครับนี่ คุณสามารถทำ quest ประจำวันเพื่อรับพระอาทิตย์ได้นะครับทำพระอาทิตย์นี่คือการทำ quest รายวันนะเนี่ยพวก quest ต่างๆในจานเหลือทำอะไรไม่ทำบ้างเนี่ย เออเพื่อรับ quest นะครับขาดสิบห้า อืม หก สามสิบแปดอะไรเงี้ยครับเห็นไหมเนี่ยพวกตีด่านอะไรต่างๆมันก็สามารถหาได้นะครับแล้วก็เราเนี่ยสามารถใช้เพชรในการซื้อได้นะครับมันจะซื้อได้เป็นแบบรายวันนะครับก็คือวันละหนึ่งร้อยหกสิบเพชรเนี่ยจะได้สองถุงนะครับก็คือซื้อได้วันหนึ่งสิบถุง นะครับแปดร้อยเพชรที่เหลือเนี่ย ต้องเป็นการเติมเงินไปเรื่อยๆนะครับเป็น step ของเขาเนาะ แล้วก็ของรางวัลนี้จะมีให้เราซื้อหอแก้ว artifact นะครับใครที่มีแล้วก็ไม่ต้องซื้อนะครับเป็น artifact แบบดั้งเดิมนะครับแล้วก็สามารถซื้อหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยในวันสุดท้ายนะซื้อได้ถึงสี่ร้อยกล่องเลยนะครับ ของรางวัลให้แรกนะครับนี่ก็จะเป็นของรางวัลที่เป็นของ artifact หอแก้วนะครับ ฝั่งขวาไม่มีฝั่งซ้ายเลยนะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นของรางวัลที่มาจากถุงนะครับ ที่เราเล่นกันเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรางวัล step กันก่อนครับ step รางวัลเนี่ยก็จะมีนี่ครับเห็นไหมเป็นถุงให้ครับ ผ่านด่านหนึ่งนะครับ ผ่านด่านสองผ่านด่านสามนะครับ อันนี้ก็เลือกจิตได้โอ้โหใครมันจะไปเลือกไอ้นี่วันเนี้ย ถ้าใครมีแล้วเลือกอันสุดท้ายดีกว่านะครับ ผ่านด่านสี่ครับเป็นกระดูกนะครับ ผ่านด่านห้าครับ สามารถเลือกแหวน ออฟไหนก็ได้นะครับ ผ่านด่านหกครับ นี่ลูกบาศก์คิ้วตีศูนย์เทพสมุทร แล้วก็อ๋อข้างในสามารถเลือกเป็นหอแก้วได้ แล้วใส่ข้างนอกไว้เป็นตีศูนย์เพื่อ เอ้ย ดาบทูตสวรรค์เพื่อ ผ่านด่านแปดครับ ด่านเจ็ดไปยังอ้าวด่านเจ็ดกระดูก ด่านแปดเป็นกล่องครับ ในนี้ก็จะมี อ๋อ ที่เราเปิดหากันราคาการันตีสองร้อยไงนะครับ ผ่านด่านเก้าครับ แล้วก็เป็นผ่านด่านที่สิบนะครับ ก็สามารถเลือกแหวนอันนี้ได้ สองแสน เลยวงหนึ่งนะครับ โอ้โห อย่างจับ ด่านสิบมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะไปถึงนะอาจารย์บอกให้นะครับ โดยการผ่านด่านแต่ละด่านเนี่ยเราก็จะรับของรางวัลนะครับ เป็นอ่าที่แลกของมาที่เราเอาไปแลกแหละเนาะ อันนี้ทั่วไปนะครับ ก็จะได้รับเป็นหอยนะครับ ผ่านด่านนี้ได้รับ ห้าพัน หอย เห็นไหมมันจะมีหอยขึ้นอยู่ เราสามารถใส่ตัวละครลงไปได้ครับ ในแต่ละตัวละครนี้นะครับ จะสามารถใส่ได้เพียงแค่ครั้งเดียวต่อหนึ่งด่าน และด่านหน้าเนี่ยเราจะใช้ไม่ได้แล้ว ดังนั้นเนี่ย ในกรณีที่เราเอาไว้ลงครับ คำนวณดีๆ ว่าเราจะเลือกตัวไหนเป็นตัวเมน เช่นตอนนี้อาจารย์อาจเอาเป็น เสี่ยวอู่ รอบหน้าอาจารย์อาจเป็นแมว แล้วก็เป็นกระบี่หกปีถังห้าวอะไรเงี้ยครับ คำนวณดีๆมันมีสิบด่านนะครับ มันใส่ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนของรางวัลในถุงเนี่ยก็จะมีเป็นที่อัพหอแก้วนะครับ ที่หอแก้วนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าเป็นชิ้นที่ เขาน่าจะทำให้ artifact ของหอแก้วตัว หลงหลงเนี่ยมีความสามารถแล้วก็บทบาทเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีที่ buff มันดีขึ้นนะ แต่ว่าวิธีการหามันก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ มันทำให้หอแก้วกลายเป็นสีรุ้งเลยนะครับ ก็คือบอกว่าความเสียหายสุดท้ายที่ได้รับของพรเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับทุกหนึ่งชั้นของพรของหลงหลงนะครับ ผู้ที่ครอบครอง buff ของเทพธิดาเก้าสีอยู่ความเสียหายสุดท้ายเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ได้ครอบครองตราบใดที่สิ่งประดิษฐ์มีความคืบหน้าถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราจะเพิ่มความสามารถขัดเกลาให้อย่างเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าทำให้ buff สัญลักษณ์ที่ใครได้ buff ของหลงหลงไปอ่ะ มันดีขึ้นแบบโหดๆมากๆเลยอ่ะ นะ การันตีเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็แหวนเนี่ยการันตีอยู่ที่ สิบแปด ต่อหนึ่งวงนะครับ แหวนวงนี้นะครับก็ ใครทำแหวนม้า สี่แสน ปีไว้แล้วก็ถือว่าเป็นข้อดี ทางด้านของแหวนฟีนิกซ์ประกายเพลิงนะ เอ้ย ฟีนิกซ์ประกายแสงนะครับ เพื่อไปทำม้านะครับ ยูนิคอร์นนะ ยูนิคอร์นแห่งแสงของเรานะครับ ทางด้านของฟินิกซ์ประกายแสงนี้นะครับ หลังจากจำนวน พลังวิญญาณของตัวเองเปลี่ยนไปในแต่ละรอบนะครับ ความคล่องตัวของสายค้อนปีกหรือว่าอาวุธลับเนี่ยจะได้รับ buff ของขนนก ขนอ่าขนฟินิกซ์ครับหนึ่งชั้น ซึ่งจะอยู่ถาวรเลยนะ และสามารถซ้อนทับได้ ยี่สิบ ชั้น แต่ละชั้นของขนนกฟินิกซ์นะครับจะเสริมความเสียหายสุดท้ายให้ผู้ถือ สองเปอร์เซ็นต์ หากผู้ถือขนนกฟินิกซ์เนี่ยใช้การโจมตีปกติและทักษะวิญญาณสลับกันในการโจมตี ในครั้งก่อนหน้านี้นะครับในสองครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยความเสียหายสุดท้ายที่เกิดจากการโจมตีของแต่ละชั้นของ buff น้องเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ ครับคือเรียกได้ว่าต้องตีปกติด้วยแล้วก็ใช้ทักษะไปด้วยครับคือแบบสลับกันใช้อ่ะ เออสลับกันใช้ก่อนหน้านี้สองรอบอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าสมมติได้วงนึงนะ ความเสียหายสุดท้ายเราจะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันได้ ยี่สิบ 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 ชั้น ยี่สิบ stack stack ละ สองเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้แค่นี้ก็ถือว่า ถือว่าดีมากๆนะจันว่าแค่นี้ก็ถือว่าแบบ ว้าวมากแล้วนะครับ หนึ่งแสน ปีนะครับแต่ละชั้นเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายสุดท้ายเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปีเมื่อผู้ถือเนี่ยใช้การโจมตีปกติและทักษะสลับกันในแต่ละชั้นเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายแต่ละขั้นขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ สองแสน ปี แต่ละชั้นของ stack เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สี่แสน ปีทุกๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของอัตราคิเริ่มต้นที่ผู้สวมใส่ถืออยู่นะครับแต่ละชั้นของอันนี้จะทำให้ผู้ถือได้รับความเสียหายเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และเอฟเฟกต์ลดความบาดเจ็บเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ถือว่า ต่ำๆ สองแสน ว้าวมากนะครับก็คือได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าหากว่าเราตีสลับสลับก็กลายเป็นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ ชั้นก็กลายเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อู้ถือว่าแรงนะครับยังไม่เป็นสีรุ้งเลยถือว่าแรงแล้วนะโอเคงั้นเดี๋ยวจารย์เริ่มเลยดีกว่า เหมือนเดิมครับหมากกระดานนี้นะครับมันก็ แนวแนวเล่นเนี่ยแนวแนวเล่นไปเรื่อยๆครับ ในแต่ละขั้นเนี่ยมันจะมีเกมให้เราเล่นนะครับเห็นไหม โอ้โห ดวงคนมันจะได้ของ ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน โอ้โห มันก็จัดทีมไว้สำหรับ พี วี พี ด้วยนะเพราะว่ามันจะมีด่านต่อสู้นะครับ ซึ่งทีมจานเนี่ยก็สู้ไม่ไหวหรอกอืมแต่ก็ได้รับมาปึ๊บปึ๊บปั๊บ มันจะต้องเดินจนหมดกระดานแล้วมันจะเปลี่ยนไปหน้าถัดไปครับเหมือนอารมณ์เหมือนกระดานรอบที่แล้วเลยนะครับ โอเคปึ๊บเฮ้ยแต่ได้กล่องได้ดีนะกล่องทีนึงได้เยอะมากนะครับ มากระดาน อย่าได้บนอ่ะเอ้ยสวยอยู่โอ้โหไม่เอาไม่สวยละ บัวอยู่ไหน โอ้โห เปิดได้บัวสองอันก่อนได้แท้กู บทดวงคนมันจะเกลือมันก็เกลือกันอย่างไม่คาดคิด และกูก็เดินซ้ำมา พี วี พี อีก คือจานพยายามอยากที่แบบอยากผ่านให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าการผ่านเร็วที่สุดเนี่ยมันยิ่งเปลืองลูกเต๋าเราน้อยมากๆนะครับ อ่ะอันนี้ครับต้องเปิดให้ได้เสือครับเปิดได้เสือเมื่อไหร่เราจะ เขาเรียกว่าได้รับหกร้อยแต้มครับอือหื ดูดิ เอส พี เอส พี เกมนี้มีกี่ตัว เรายังจะอุตส่าห์เปิดไม่ โอ้โห ดูเกมดิ ดูเกม มันรักเราไหมอะ สักตัวไหม โอ้โห ใครบอกว่าเกมรักจานในจานแบบเถียงขัดใจดิ้นเลยนะ จานบอกให้ มึงจะเดินวนทำไม เสียเวลา โอ้โห ยังอุตส่าห์เดินกลับ กลับมาอีกอ่ะ เห็นไหมครับว่ามันจะมีตัวหลักอยู่เห็นไหม ก็คือตัวละครที่เราเลือกใส่ครับ มันจะเป็นตัวเมนหลัก ที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นตัวพวกตัวบัฟที่เราเอามาเล่นนะครับ แล้วก็เราจะไม่สามารถใช้น้องได้อีกในการเล่นถัดไปนะครับ อ่า เดี๋ยวนะ ใส่ลง
武魂殿。
โอ้โห โอเค ใส่แหวนไปแล้ว แค่ขึ้นดอกจันเฉยๆ โอเค ไม่เป็นไร นะครับ มันก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ เล่นไปเรื่อยๆ เล่นไปเรื่อยๆ
世人恐惧的梦魇。
神光护体之下，九保留能少分毫。
分天使的辉光吧。
น่าใช้ทักษะไปเลยว่ะ ตีเราก็เจ็บเองอะนะ เห็นปะ เลือดมันลดลงเรื่อยๆ อืม
我将赐予世间最深刻的痛苦。
โอเค ก็
光守护。
เดี๋ยวสกิปให้
我将。
โอเค เรียบร้อย แต่ว่าประเด็นคือมันต้องเดินวนเยอะๆอะครับ กว่าจะ กว่าจะผ่านด่านหนึ่งอะ แต่ด่านหนึ่งก็ได้เยอะอยู่นะ ไอ้ที่แรกของอะ เราสามารถกดออกได้นะครับ เห็นไหมกดออกเราจะได้สองร้อย ก็คือยอมไปเลยอะ ยอมกดออกอะ อันนี้จันอดออกให้ดูจันไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะเซิร์ฟนี้เราไว้รีวิวอยู่แล้วนะครับ โอ้ เปิดได้ถังห้าว เชื่อไหมว่าเมื่อกี้ออกถังห้าต้องเยอะรอบนี้จะไม่ออก อุ้ย ทำเป็นเล่นได้หกร้อยเลยเนี่ย หกร้อยบวกหกร้อยอ่ะ อย่างเยอะอ่ะ ยกตัวได้ปะ มันเป็นเก้าร้อยบวกเก้าร้อย รวยเลยนะอันนี้ ตัวเดียว ออกโคตรยาก ชั้นบนๆน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมครับ โอ้โห ดูดิ ดูแต่ละกระดานดิ มัน มันเยอะมากครับ กว่าทุกคนจะเดินจน จนหมด จน จนเกลี้ยง จนสิ้นน่ะ เนี่ย เดินจนปลดหมดแล้วมันก็จะกว่าจะเดินไปหาบอส นี่กูกลับมาเดินจุดเริ่มต้น ทำเพื่อนี่ โห เปิดไปเลยแล้วกันครับ ไม่ต้องคิดมาก คนมันจะได้อะไรมันก็คือได้ครับ เห็นปะ หกร้อย โอ้โห กระดานรอบเดียวเดินวนจนเก็บของจนมี มีหอยเก้า เอ้ย แปดพันห้าไปแล้วอะ เนี่ยบอสอยู่แค่นี้เองอะ กูต้องมาเปิดหาปีพี่ต้องอีก โอ้โห เชื่อไหม ว่าจานหมดตัวเลยอะตอนนี้จานหมดตัวเลยนะครับ หมดตัวของจริงอะไม่อิงนิยายด้วย คือหมดตัวเลยอะกว่าจะแบบ
彩，
ทอยลูกเต๋าจนมาถึงบอสอะ
琉璃塔真身。
ดวงจานมันไม่ดีหรือว่าอะไรก็ไม่รู้อะ
只有一个，那就是迎接毁灭吧！毁湮灭。
我一半钻石掌会帮助你。
狂喜。
อ่าตายซะ
永恒之窗，我将赐予世间最深刻的真身。
<laughs> อ่าจบสักทีนะครับ แม่ดวงมัน ดวงเป็นอะไรขนาดนี้ เรียบร้อยครับเนี่ยเราจะเราก็จะเลือกเสียอู่ไม่ได้แล้วเพราะเราเลือกไปแล้วนะครับไม่สามารถเลือกตัวละครซ้ำได้ เหลือพระอาทิตย์อยู่สองอันแม่เจ้า นะครับโอเคได้รับมาหนึ่งกล่องนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองเปิดเล่นๆกันดูนะครับ คือที่จารย์ซื้อไว้กับใช้เพชร ทุกวันรายวันนะครับ ก็จะมียี่สิบสองถุงก็ได้อย่างต่ำอะวงหนึ่ง <laughs> เอาไว้แค่แบบขำๆนะ ไป ดูซิว่า โอ้โห เออถ้าเป็นพวกกระดูกก็ยังแบบ น่ารักหน่อยเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหแหวนไอ้พวกนี้มาทำไม ไว้สำหรับฟิวชั่นขึ้นล้านปีแสนปีสินะเฮ้ยมาไวครับสิบแปดออกสิบห้า ได้อยู่ ไอ้กล่องอันนี้มีเยอะมากแน่เลย โอเคครับเรียบร้อยได้มาวงหนึ่งครับก็เลือกแหวนอันนี้ไว้รีวิวเล่นได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นแหวนที่ดีกิจกรรมที่ดีนะครับเข้าไทยมาก็น่าจะเล่นกันสนุกสนุกได้แน่นอนแต่ว่าปวดหัวแน่นอนถ้าคุณเดินหมากกระดาษแล้วเปลืองตัวลูกเต๋าเยอะแล้วมันไม่จบสักทีอ่ะจะเป็นอะไรที่แบบหัวอุ่นมากๆแม่งก็เพิ่มเติมนะครับตอนถุงที่เราเปิดหาแหวนเนี่ยถ้าเราเปิดถุงสี่ร้อยเราได้วงวงนะครับห้าร้อยแล้วได้อ่าอีกหนึ่งวงนะครับแล้วก็หกร้อยได้อีกหนึ่งวงดังนั้นเนี่ยได้จากในนี้สามวงถ้าเปิดหกร้อยถุงแต่หกร้อยถุงคงไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเนี่ย
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกมหมากกระดานนี้นะครับเนี่ยโหบอสอยู่นี่นะครับเรียกได้ว่า มีอะไรให้เราเจอเยอะแยะมากมายเสียเวลาเวลาเยอะจัดๆนะครับก็ ลองเล่นลองสนุกร่วมสนุกกันได้นะถือว่าเป็นอะไรที่สนุกมากๆนะครับจานเดินไปหกสิบกว่าครั้งจานได้มา สองหมื่นเก้าพัน อ่ะ คิดดูเอาเหอะ มันต้องใช้เท่าไหร่อ่ะปลดอ่ะ ซื้อสักสามสิบ มันน่าจะปลดตามไหมเนี่ยครับเลเวลของชิ้นอุปกรณ์ที่เรามีอ่ะ มันจะเอาไว้ปลดในพวกส่วนส่วนนั้นนะครับยังไงก็ฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแบบวันนี้บอกเลยว่าปังแบบ damage ปัง ปังปิ้นาศมากๆนะครับไว้รอเล่นรอลุ้นกันดีกว่าในเซิร์ฟเวอร์ไทยว่าเป็นยังไงแต่น่าจะต้องดองพงดองเพชรอะไรเก็บไว้รอนะมันมีแหวนอะไรแหวนที่จารย์อยากจะลองเล่นดูจะถามว่าทำถึงล้านปีไหวไหมจารย์ว่าทำไม่ไหวครับสำหรับตัวจารย์เองนะจารย์ไม่มีงบสูงขนาดนั้นก็ สี่แสนได้แปดแสนได้นี่ก็ถือว่าบุญสุดๆแล้วนะครับฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวิวครับ